สวัสดีครับ ตามที่เมื่อวานนี้กระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดการบรรยายสรุปแก่คณะทูต เกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา และได้ยื่นหนังสือ2ฉบับได้แก่ 1. หนังสือถึงฝ่ายกัมพูชา เพื่อประท้วงเกี่ยวกับเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบกับระเบิดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 และ 2. หนังสือถึงเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรญี่ปุ่น ประจำการประชุมว่าด้วยการลดอาวุธในฐานะประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาวาระปัจจุบัน รายงานเหตุการณ์ การละเมิดพันธกรณีของกัมพูชาในฐานะรัฐภาคีนั้น อย่างไรก็ตามภายหลังจากที่ฝ่ายไทยได้ยื่นหนังสือทั้งสองฉบับดังกล่าว รัฐบาลขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งที่เหตุการณ์ความรุนแรง ยังเกิดขึ้นอีกครั้ง ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงเข้ามาบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการของไทยปราสาทตาเมืองธมจังหวัดสุรินทร์อีกทั้งได้มีการยิงจรวด BM-21 จำนวน 2 นัด เข้ามาในพื้นที่ชุมชน ภายในศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เป็นเหตุให้ประชาชนได้รับบาดเจ็บ 3 ราย และขณะนี้ เหตุการณ์โจมตีที่ไม่ใช่ เป้าหมายทางการทหารยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะในพื้นที่โรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์และสถานที่ต่างๆเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสอีกหลายราย อีกทั้งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นของวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ทหารไทยได้เหยียบกับระเบิด ระหว่างการลาดตระเวนในพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม 5 นาย โดย 1 นายได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการสูญเสียขาขวา ทั้งนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นโดยกองทัพภาคที่ 2 คาดว่าเป็นทุ่นระเบิดที่เพิ่งถูกนำมาวางใหม่ ซึ่งนับเป็นเหตุการณ์ที่ซ้ำซ้อน และเกิดขึ้นภายในระยะเวลาเพียง 1 สัปดาห์ จากกรณีที่ทหารไทยอีกชุดหนึ่งประสบเหตุลักษณะเดียวกันในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ผมจึงขออ่านแถลงการณ์ ของกระทรวงการต่างประเทศต่อกรณีสถานการณ์ล่าสุด ไทยกัมพูชาดังนี้ครับ 1. รัฐบาลไทยขอประณามอย่างรุนแรงที่สุด ต่อการกระทำของกองทัพกัมพูชาที่ละเมิดอธิปไตยของไทย และกฎหมายระหว่างประเทศ ต่อเหตุการณ์ที่ฝ่ายกัมพูชาลอบเข้ามาวาง กับระเบิดในดินแดนไทย และเป็นผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ 16 และ 23 กรกฎาคม 2568 และได้เปิดฉากยิงเข้ามาบริเวณตรงข้ามฐานปฏิบัติการของฝ่ายไทยในช่วงเช้าของวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 รวมทั้งได้โจมตีอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง ในพื้นที่ฝั่งไทยตลอดเช้านี้ รวมถึงเป้าหมายพื้นที่ที่เป็นพลเรือน โดยเฉพาะโรงพยาบาล จนเป็นเหตุให้ประชาชนบาดเจ็บและเสียชีวิต ดังนั้นเมื่อคำนึงถึงความร้ายแรงดังกล่าวจากการที่กัมพูชาจงใจ มีการกระทำเป็นปฏิปักษ์อย่างชัดเจนต่อประเทศไทย รัฐบาลไทยจึงตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตและเรียกเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญกลับประเทศ และขอให้เอกอัครราชทูตกัมพูชากลับประเทศเช่นกัน ข้อ 3 รัฐบาลไทยเรียกร้องให้กัมพูชายุติการ กระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงซ้ำๆซึ่งเป็นการขัดต่อหลักการความไม่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีและความสุจริตใจ อีกทั้งยังเป็นการบ่อนทำลายชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของกัมพูชาในประชาคมโลก ข้อ 4 รัฐบาลไทยเรียกร้องให้กัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยุติการโจมตีเป้าหมายทางทหารและพลเรือน รวมทั้งยุติการละเมิดอธิปไตยของไทยโดยทันที โดยรัฐบาลไทยพร้อมที่จะยกระดับ มาตรการป้องกันตนเองหากกัมพูชายังคงไม่ยุติการกระทำที่เป็นการโจมตีทางอาวุธและละเมิดอธิปไตยของไทยตามหลักสากลและกฎหมายระหว่างประเทศ นี่คือแถลงการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศ ผมขอ เรียนเพิ่มเติมว่าในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการประชุม สภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งที่ประชุมจะพิจารณามาตรการและแนวทางการดำเนินการในขั้นถัดไปของฝ่ายไทยอย่างรอบด้าน โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทำงานอย่างมีเอกภาพและดำเนินการไปพร้อมกันในด้านความมั่นคง การทูตการบริหารจัดการในพื้นที่ชายแดนตลอดจนมาตรการคุ้มครองความปลอดภัยของประชาชน ในช่วงเวลาที่สถานการณ์มีความละเอียดอ่อน การสื่อสารในสังคมโดยเฉพาะในช่องทางการสื่อสารออนไลน์อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดและสร้างความแตกแยกโดยไม่ได้ตั้งใจกระทรวงการต่างประเทศขอให้สังคมเชื่อมั่น ในเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายความมั่นคง เพื่อความสามัคคีของคนในชาติซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในยามนี้ครับ ผมจะแปลสิ่งที่ผมพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ As briefed yesterday, the Ministry of Foreign Affairs and relevant agencies held a follow-up briefing for the diplomatic corps on the Thailand-Cambodia border situation and issued two letters, including first, a formal written protest letter to Cambodia to protest regarding the incident on 16 July 2025, in which three Royal Thai Army personnel stepped on a landmine that resulted in their injuries, with one severely injured. And secondly, an official letter to the permanent representative of Japan to the Conference on Disarmament as President-designate of the 22nd meeting of the state parties to the Ottawa Convention to report on Cambodia's violations as a state party. However, despite having submitted two formal letters to express our concerns and call on Cambodia to respect its relevant obligations, the Thai government deeply regrets that violence has once again occurred along the Thai-Cambodia border. Most recently, this morning of 24th of July 2025, Cambodian forces opened fire at a Thai military base in Prasat Ta Muen Thom in Surin province. In addition, two BM-21 rockets were launched into a civilian area within the Border Area Development Center in Kap Cheng District, also in Surin, injuring three civilians. At this moment, attacks targeting non-military sites continue, particularly at Phnom Dong Rak Hospital and other areas along the border. These acts have resulted in further loss of life and serious injuries of the Thai people. Furthermore, yesterday evening, 23rd of July 2025, Thai military personnel accidentally stepped on a landmine while conducting a patrol in Chong An Ma, Ubon Ratchathani province. The incident resulted in injuries to five personnel, one of whom sustained a serious injury involving the loss of his right leg. According to a preliminary assessment by the Second Army Region, the landmine is believed to have been newly planted. This marks the second such incident within just one week, following a similar landmine explosion involving another Thai patrol unit in Chongbok area in Ubon Ratchathani. Today, the Ministry of Foreign Affairs issued a statement on this matter, which I will read out now.
Statement on the Thai-Cambodian border situation. First, the Royal Thai government condemns in the strongest terms the violations of Thailand's sovereignty and international law following the laying of anti-personnel landmines within Thai territory that caused injuries to Thai military personnel while Thai soldiers were patrolling on the 16th and 23rd of July 2025. On the morning of 24th July 2025, heavy artillery was fired into the Thai military base and continued throughout the morning. The attacks also targeted Thai civilian areas, including a hospital, resulting in civilian casualties and fatalities. Secondly, therefore, taking into consideration the severity of the situation and as a result of Cambodia's intentional and premeditated act against Thailand, the Royal Thai government has decided to downgrade our diplomatic relations and recall the Thai ambassador to Cambodia back, as well as request the government of Cambodia to recall its ambassador to Thailand, respectively. Third, the Royal Thai government urges Cambodia to cease its repeated act, which constitutes severe violations of international law. Such actions fundamentally contradict the principles of good neighborly relations and good faith, and will further undermine Cambodia's reputation and credibility on the global stage. Fourth, the Royal Thai government calls upon Cambodia to take responsibility for the incidents that have occurred, cease attacks against civilian and military targets, and stop all action that violate Thailand's sovereignty. The Royal Thai government is prepared to intensify our self-defense measures if Cambodia persists in its armed aggression and violations upon Thailand's sovereignty in accordance with international law and principles. And that ends the statement. This afternoon, the National Security Council is scheduled to convene a meeting to discuss the ongoing situation along the Thai-Cambodian border. The meeting will consider comprehensive measures and the next steps for Thailand, in which all relevant agencies stands ready to closely coordinating in all dimensions, including security measures, diplomatic efforts, border area management, and the protection and safety of our people.
During these times where the situation remains volatile, communications, especially those taking place via social media, can easily lead to misunderstandings or unintentionally cause divisions within our society. The Ministry of Foreign Affairs therefore calls upon members of the public to have confidence in our officials of all relevant agencies, including the government and the security agencies, to ensure unity amongst the Thai people, which is most essential in times like these. Thank you. นั้นก็จบการแถลงการในวันนี้นะครับ ไม่ทราบท่านมีคำถามอะไรไหมครับ เชิญ ขอที่ สังกัดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกจากวิทยุแห่งประเทศไทยค่ะมี2คำถามค่ะคำถามแรกคือจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ไทยเรายังคงย้ำจุดยืนอยู่ไหมคะว่าเราจะ ยึดหลักการในด้านสันติภาพกับการเจรจากับกัมพูชาด้วยทวีภาคี
ตอนนี้ หลักการดังกล่าวจะถูกนำเข้าไปพิจารณาในที่ประชุมสมช.บ่ายวันนี้ และผมยังไม่สามารถยืนยันได้ ครับ
อีกหนึ่งคำถามค่ะเป็นประเด็นที่สังคมตั้งคำถามเกี่ยวกับว่าท่าทีของไทยว่าทำไมเราถึงจะต้องอดทนว่าทำไมเราถึงจะต้องดำเนินการตามกฎตามระเบียบในขณะที่กัมพูชาดูเหมือนจะทำอะไรก็ได้จุดยืนของเรากับเขาต่างกันยังไงทำไมเราถึงต้องรักษาจุดยืนตรงนี้ต่อประชาคมโลก
ครับ ครับ ประเทศไทยพูดมาโดยตลอดนะครับ เรื่องการ เป็นประเทศที่ อยู่ภายใต้ ยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศ ธรรมเนียมปฏิบัติระหว่างประเทศ กฎระเบียบสหประชาชาติ และกฎบัตรของอาเซียน นั่นเป็นเหตุให้ไทย ได้ใช้ความอดทนอดกลั้น ถึงจุดนี้นะฮะ วันนี้ เราก็ไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่ม แต่เรา ได้ป้องกันตนเองนะฮะ ซึ่งได้ดำเนินการอย่าง สมเหตุสมผลเพื่อป้องกันอธิปไตยของชาติ และปกป้องคนไทยนะครับ
ขออีกคำถามหนึ่งค่ะ ในกรณีที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะทราบว่าน่าจะรู้กันทั้งประชาคมอาเซียนและทั่วโลกแล้วในทางหลังไมค์หรือในทางเบื้องหลังเนี่ยประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยได้มีความพยายามที่จะเข้ามาช่วยคลี่คลายปัญหาตรงนี้ของไทยกับกัมพูชาอย่างไรบ้างคะ
ยังไม่มีครับ โดยที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับที่มีการ ปะทะกันเกิดขึ้น ในชั้นนี้ยังไม่ได้มี request หรือการเรียกร้องขอร้องมาจากประเทศในอาเซียนหรือประเทศใดๆก็ตามที่จะเข้ามา ขอมีบทบาทใดๆครับ
ในมุมของสอบถามความรู้อะค่ะว่าในระดับของการตัดสัมพันธ์ถ้าจะต้องไปถึงตอนนี้เป็นลดความสัมพันธ์ถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นถึงขั้นระดับตัดความสัมพันธ์ทางการทูตอะค่ะขั้นตอนมันจะเป็นอย่างไรแล้วต้องทำอะไรอย่างไรบ้างอะค่ะ คำถามแรกก่อนนะคะ
ในการดำเนินความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับ เราสามารถลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ รวมถึงเมื่อลดไปถึงระดับสุดก็จะนำมาสู่การตัดความสัมพันธ์ทางการทูต ในวันนี้เราได้เริ่มดำเนินการมาตรการ ที่เรียกทูตไทยกลับ ประเทศและได้ขอให้ฝ่ายกัมพูชาเรียกทูตของเขากลับนะครับอันเป็นมาตรการลดระดับทางการทูต ซึ่ง ก็ยัง เปิดช่อง ให้ ข้าราชการ ที่เป็นนักการทูตยังมีช่องทางที่จะหารือกันได้อยู่นะครับรวมถึงการดูแลคนไทยซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้ คนไทยที่อยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับ การตัดความสัมพันธ์ทางการทูตเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องไม่ง่ายนะครับเนื่องจากหากการเมื่อตัดความสัมพันธ์ทางการทูต ช่องทางในการพูดคุยติดต่อ และ de-escalate หรือลด ความ แรงกดดันที่มีอยู่ระหว่างสองฝ่ายจะถูกปิดประตูออกไปนะครับหรือทำให้การเจรจาหาจุดร่วมหรือให้มีความ สงบเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้นดังนั้นเรายังไม่ไปถึงจุดนั้นนะครับ
ไทยที่อยู่ที่กัมพูชาอยู่ประมาณเท่าไหร่พอจะทราบไหมคะตอนนี้
เคยมีอยู่ประมาณ 1,000 คนนะครับแต่ตอนนี้ส่วนหนึ่งได้กลับไปแล้วผม ทางสถานเอกอัครราชทูตกำลังเช็คตัวเลขล่าสุดอยู่นะครับก็เป็นหลัก หลายร้อยครับ
เรื่องมาตรการที่มีข้อเสนอว่าให้กระทรวงต่างประเทศแบบไปยกระดับฟ้องกับทางเวทีโลกหรือนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าทางกัมพูชาเริ่มต้นกับเราก่อนนั้นเนี่ยขั้นตอนแบบนี้ต้องผ่านกระบวนการอย่างไรบ้างคะหรือว่าเราต้องทำในรูปแบบไหนอย่างไรแล้วได้จะทำหรือยังไม่ได้ทำหรือต้องรออะไรไหมคะหรือทำไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ การ ไป มีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศเราได้ดำเนินการแล้วนะครับ ในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้เลยท่านรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศท่านมาริสก็อยู่ที่นิวยอร์กนะครับเมื่อวานนี้ท่านได้พบกับ ประธานของ คณะมนตรีความมั่นคงนะครับ ซึ่งประธานเนี่ยเปลี่ยนทุกเดือน ได้พบกับประธานเดือนนี้และได้พบกับประธานเดือนหน้านะครับซึ่งก็คือปากีสถานประธานเดือนนี้และปานามาประธานเดือนหน้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วและวันนี้ท่านก็จะ ได้พบกับเลขาธิการ สหประชาชาตินะครับรวมถึง ผู้แทนประเทศสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น รัสเซียและประเทศอื่นๆนะครับ ท่านดำเนินการอย่างเต็มที่กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการอย่างเต็มที่ไม่ใช่เฉพาะที่นิวยอร์กการดำเนินการยื่นหนังสือ ไปที่ Ottawa Convention ก็ใช้ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรของไทยประจำองค์การสหประชาชาติที่นครเจนีวา ท่านทูตทุกท่านได้รับ instruction หรือแนวทางให้ไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของไทยในเวทีโลกพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการของเราจริงๆไม่ได้อยู่แค่เวทีสหประชาชาติแต่เป็นการพูดคุยกับประเทศ ที่เรามีความสนิทสนมด้วยทั้งหมดครับ โอเคนะครับ Yes.
We've heard that the Thai side has carried out airstrikes. Can you confirm that and give any detail about what it was that was being targeted?
I've heard reports that the Thai Air Force has carried out airstrikes as a response to attacks into Thai civilians and territories by rockets. Since it was a rocket launched, there were no other ways but to use the Royal Thai Air Force to defend ourselves. It was an act of self-defense. That's all I know for now. This will be further discussed today at the NSC this afternoon at 2 o'clock. Thank you. ขอบคุณนะครับ ครับ